ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วใช่
ใช่ใช่
ก็ดูทุกเรื่องเลยค่ะพอเป็นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมด้วยเพราะว่าหนูเป็นแฟนมิสมาเวลอยู่แล้วด้วยน้องน้องเป็นแฟนใครนะ
มอนิก้า
ใช่แล้วพอมาได้รวมกับ มันก็ทำให้แบบโอ้เป็นพลังหญิงเป็นตัวแม่มากอบ
อ่า ใช่
กู้
strong woman อยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ อดใจเราไม่ไหวแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
จริงๆเราชอบหมายถึงอยากเป็นตัวไหนถ้าได้เป็น
อืม
โอ้ ยากจังเป็นกัปตันมาเวลก็ได้
กัปตันมาเวลเหรอ
โอ้โห
ว้าว
แบบว่าอยากเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากเป็นคาร่า yeah like ชอบชอบเขามากๆเขาสวยแล้วเขาเก่งแล้วเป็น
เออ
อืม
นักแสดงที่เก่งมากค่ะ
ฝากให้ติดตามคนที่ชอบหนังแนวแบบว่า
ก็ฝาก The Marvel ด้วยนะคะ เข้าโรงวันที่
Yeah
8 พฤศจิกายนนี้ค่ะสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวโดน spoil นะ
ใช่
อ่ะมาถึงหนังเรา fitting ไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับภาพที่ออกมา
<laughs>
โอ
หลายคนแบบโอ้พี่
้
หนังเหรอคะ
ปิ่น
เป็นพัก
ปิ่นพระออซีรีส์ซี
เออซีรีส์อ่ะ
อ๋อ
รีส์
หลายคนรู้สึกว่าโอ้พีเรียดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ
<laughs>
อก็เดี๋ยวเรามีการปรับปรุงแก้ไข่
ใช
ส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อป
เยอะ
หนักมาก
มากๆทั้งสองเรื่องเลยค่ะตอนนี้เวิร์กช็อปทั้งยูเรนัสแล้วก็ปิ่นภักดิ์ไปด้วยกันค่ะ
อ่ะไม่งั้นเอาซีรีส์ก่อน
เอา
ๆเอา
เป็น
ปิ่นภักดิ์
ปิ่นภัก
ยังไงบ้าง
ก่อนโอ
ดิ์ก่อน
เห็นบอกต้องปรับปรุงหรือว่าต้องยังไงยังไงบ้าง
เค
คือมันมีเรื่องที่เรา ภาษาก็ยากค่ะเสื้อผ้าหน้าผม ก็ต้องเหมือนอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่พอทีนี้เราปล่อยภาพ fitting ไปใช่ไหมคะก็ต้องมาคุยกันว่า
อ่า
feedback เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ปรับปรุงเหมือนเดิม
ตรงไหนดีตรงไหนที่ต้องปรับปรุง
จริงๆ feedback มันมียังไงบ้างพอกลับมาที่เรารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าปรับเปลี่ยน
อืม
อืมก็มีเรื่องหน้าผมเนาะใช่ค่ะอาจจะต้องแบบให้เข้ากับหน้าเรามากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนภาษาเราก็จะต้องปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่นะผม
อ่า
<laughs> เพราะว่าเป็น period ก็แอบ
<laughs> ใช่ อ่าเอ้ยแต่จริงๆน้องไปเวิร์กช็อปภาษามาแล้วหนึ่งรอบสนุกดี
ยาก
ได้ไหมมันเข้าปากเรามะเบค
ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ครูเขาให้การบ้านมาฝึกค่อนข้างเยอะที่ต้องพูดกับตัวเองเยอะเหมือนกันแต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะใช่
อืม
อะไรอย่างพี่ ผิดตรงไหนลูก
อู้ยากค่ะขนาดหนูเป็นคนไทยหนูยังรู้สึกว่า <laughs> ยากมากๆเพราะว่าคือมันเป็นราชาศัพท์ด้วยแล้วก็เป็น
Yeah.
period แบบ
อ่า
สมัยก่อนด้วยก็ มันจะมีบางคำที่เราแบบ เออพูดถูกหรือยังหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าปากแล้วก็ต้องค่อยๆฝึก
เอออย่าง
ก็จะเข้าปากมากขึ้น
อ่ะแล้วอย่างลุคอะลุคที่ fitting ไปทำไมจะต้องแบบเพิ่มเติมหรือเออเป็นอะไร
อ๋อ คือมันเป็น feel ว่าแบบมันจะมีหลายๆ character ในซีรีส์ก็จะมีทั้งตอนเด็กด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอาจจะปรับให้รู้สึกว่าเกิดความแตกต่างมากขึ้นแบบอ๋อโอเคอันนี้เด็กนะแล้วก็อันนี้โตแล้วค่ะอะไร
อาจจะยังไม่ชัดว่าตอนเด็กแล้วก็โต
ใช่ ใช่ feel นั้น
อืมเห็นบอกตอนแรกจะถ่ายต้นเดือนพฤศจิกาแต่ตอนนี้คือเพิ่งเวิร์กช็อป
กะ อ๋อ but เอ๊ะ
จะถ่าย pilot แล้วนะ
เอ๊ะ พูดได้แล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
พูดได้ค่ะพูดได้
อ่าพูดไปแล้วจ้ะ
<laughs> ใช่ใช่คือจะถ่าย pilot แล้ว
ใช่
อ่าอ่า
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆค่ะ
จริงๆมันต้องแยกส่วนประสาทกันยังไงหนังก็ต้องหนังก็คือเป็นออกนอกโลกไปเลยนะอันนี้ก็คือย้อนยุคก็ไปเลย
Yeah
ยากมากก็คือหลังจากนี้พวกหนูไม่มีช่องว่างแล้ว <laughs> มีเวิร์กช็อปแล้วก็ผัดวันกันไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเวิร์กช็อปแต่ละอย่างคือไม่เหมือนกันสัก
ไอ้นี่คือยูเรนัสกับกลิ่นนี่มันคือพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันค่ะ
พร้อมกันค่ะ
หนูแยกประสาทยังไงอะลูกเพราะอีกเรื่องหนึ่งมันก็คือนอกโลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อ ทำเต็มที่ทำเต็มที่ค่ะ
จริงๆกังวลนะกับคนกับการที่มันต้องสวิตช์สองเรื่องพร้อมกัน
กังวลแต่ว่าแบบแค่ทำเต็มที่พอแล้วอย่าก็แบบ
กังวลอยู่แล้ว
ตั้งใจตั้งใจทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อปทำการบ้านอะไรที่ครูเขาเซตแล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ
กดดันมะเพราะมันจะต้องแบบว่าเป็นผลงานที่หลายคนรอคอยทั้งสองเรื่อง
ดัน
กดดันทุกที่
กดดันอยู่แล้ว
กดดันกดดัน
กดดันทุกที่
<laughs>
ค่ะ
ถามเลย
กดดันอยู่แล้วค่ะ
เออจริงๆเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อ๋อ
ปีหน้าเลยปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ทั้งสองเรื่องเลยป่ะหรือว่า
ทั้งสองเรื่อง
ทั้งสองเรื่อง
ความคาดหวังของแฟนๆทำให้เราแบบต้องตั้งใจขึ้นมา
เออ
จริงๆตั้งใจอยู่แล้ว <laughs> ก็ตั้งใจอีกตั้งใจแล้วก็เต็มที่แน่นอนค่ะทั้งสองเรื่องเลย
Yeah เขามีกำลังใจน่ารักให้เราทุกๆวันเลยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ที่บอกว่ายังว่างอย่าง
โอ้
อะไรนะ
งานอีเวนต์
งานอีเวนท์ที่จะต้องออกงานคนอื่น
อ๋อ น้อยลงค่ะน้อยลงเพราะว่ามันเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายเลยแล้ว เหมือนอาทิตย์หนึ่งเราอยู่กับการออกกองทั้งหมดเลย
ใช่ไม่ออกกองก็เวิร์กช็อปประมาณ
เวิร์กช็อป
เอออย่างนี้ก็คือแจ้งให้แฟนๆให้ทราบล่วงหน้าเลยว่า
นี้
หายไป
อ๋ออยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย
อยู่นี่แหละ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยว รอชมผลงานใช่ค่ะแต่ก็จะมี
เนี่ย
fan meet ไปต่างประเทศบ้าง
เหลือกี่ประเทศที่ต้องไป
เออ
เท่าไหร่อยู่นะ
สามมั้งคะที่เห็นในตารางก็น่าจะสามประเทศ
ก็คือก่อนสิ้นปีนี้ป่ะ
สิ้นใช่สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลย
ปีนี้
อย่างนี้คือไอ้สองเรื่องนี้มันจริงๆมันต้องไทม์ไลน์มันใกล้กันหรือว่าจริงๆมัน เออหมายถึง
ตอน on เหรอคะ หนูว่า
ใกล้แหละเนาะ
หนังน่าจะมาก่อน
คิดว่าหนังมาก่อน
แต่ที่คุยกันยังไงว่า
<laughs> มาปรึกษาก่อนด้วยหรือเปล่าเออ
ไม่รู้
เออ
น่าจะหนังมาก่อนค่ะแต่ก็ใกล้ๆกัน
อ๋อแสดงว่าปีหน้าเห็นเราสองคนแบบเต็มๆจุกๆอ่ะฝากแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยว่าเออไม่ได้หายไปไหนแต่ยังอยู่ อ่ะ
ก็ฝากพวกเราฟรีนเบคกี้ด้วยนะคะก็คิดถึง่ทุกคนเหมือนเดิม
ใช
แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่ในใจของทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
พวกเราก็จะตั้งใจ
ใช
ทำผลงานออ่กมาดีๆนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ
ใช่
อดใจอีกนิดนึง
สมการรอคอยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 อินเสิร์ตกันลูก